เห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควาย Let's go พูดอะไรไม่ฟังจะพูดอีกครั้งก็แบบเดิมเธอแค่พูดว่าเธอจะไปแต่ว่าสุดท้ายก็แบบเดิมใช้ชีวิตมานานไม่เคยจะแค่ที่แบบเธอตอนนี้เธอกำลังจะไปไม่เคยจะแค่พูดแบบเธอ
นี่มึงท่องทั้งวันปะเนี่ย เราไปเยอะครับโชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ
โชคดีครับยินดี
ครับครับผม
นะครับ
ด้วยครับ
สวัสดีครับ
พี่
ขอบคุณทีมงานด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณทีมงานด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับไว้เจอกันครับเจอกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
อาเฉินอาเฉินครับอาเฉิน
ครับ
พี่ผมรอไหมครับ
เฮ้ยหล่อว่ะ
เชี่ย
ผมใช่ไหม
พี่เกียร์
โยมมักกะวี่
มักกะเวาพี่
อ๋อเออมักกะโรนี
ดูพี่ อันนี้อันนี้ผมใส่ใส่ตอนภาค ยังไง
เอางี้แล้วกันง่ายๆเลย
ผมโคตรรักดูพี่ดู
ถ้ามักกะเหว่า ต่อยชนะไอเกียร์
ผม <laughs> พี่วันนี้สิบวินอ่ะผมแพ้ยับ
เอาหิวเลยเต็ม
เอ้ยพี่เฉิน
เอาว่าเกียร์
พี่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 
เต็มหรือแผ่ว
เต็ม
ถ้าถ้าผมชนะ
มึงนี่เกียร์เกียร์ต่อด้วยต้องต่อด้วยสิบห้าหมัด
เย็บ
อุ้ยเหี้ยครึ่งเดียวอะนะ ครึ่งเดียวนะพี่
พี่เฉิน
สาม
โอ้โหเฮีย
สี่ ห้าหก
โอ้โหผมต้องเอาแล้วว่ะ
แปดเก้า
แล้วพี่เฉินโอ้โหพี่เกียร์ต่อยโคตรโหดเลยเฮีย
ไม่ถึงพี่ผมเปิด God Mode เอาใหม่ได้ปะ
โอ้โห
ได้ขอสามวินขอสามวินปิดก้อนหมดกันด้วยทั้งคู่นะ
พี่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 ต่อยใหม่ผมเมื่อกี้
โอเค
God Mode
ถ้ามักกะเหว่าชนะ
ชนะ
อย่างน้อยไม่ท้ายผมตัดสินใจได้ว่าจะเอามักกะเหว่าเข้าดูไว้หรือเปล่า
โอ้โห
พี่ต่อยต่อยสิบห้าหมัดใหม่
โชคชะตาและฟ้าลิขิต
มา
เฮียโอกาสมาแล้ว โอกาสมาแล้วต้องคว้าไว้คว้าได้ครับ เก้าสิบ สาม
พี่เยอะนะเว้ยครึ่งหนึ่งนะเว้ย
สิบสามสิบสามอยู่พี่
แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามักกะเหว่าชนะอย่างที่บอกเดี๋ยวผมเอาเกียร์ออกมักกะเหว่าแทน ความสามารถในเกียร์เลยเป็นการดูความสามารถในเกียร์ในตัวด้วย
เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวบอกว่าเบอร์ผมขอชม
ไม่มีแผ่วด้วย
การมาถึงแล้วทำให้เต็มที่ครับมักกะเหว่า
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
พร้อมยัง
สู้
หนึ่งสองสามเอา
สู้เอ้ย ก้า โอ้โห เอ้ย
เหลือกี่บาทเมื่อกี้ขอขอขอลองขอลองเช็คอย่าเพิ่งฮิว
มันไม่ตายเลยวะ
ขอลอง ขอลองขอลองขอลองอยากรู้เหลือกี่บาทพี่รู้สึกเหลือไม่เยอะปะ
อ่า
หนึ่ง สอง
พี่เกียร์โคตรโหดอ่ะไอ้เหี้ย
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้โห
โอ้โห ไม่เหลือเยอะจังอ่ะ
เก้าหมัดไอ้เหี้ยเก้าหมัด
เชี่ย เหลือโคตรเยอะเลยอ่ะ
เชี่ยเก้าหมัด
เฮ้ยผมเต็มที่เลยนะ
แค่เก้าหมัดมากะเพรา
ผมเต็มที่เลยนะพี่ พี่เกียร์
เก้าหมัดเองนะเว้ย
โอ้โหเครื่องว่ะ
โอ้ย
พี่พี่เฉินผมขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งผมขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้าขอโอกาสครั้งหนึ่ง
พี่เก้าหมัดเลยเหรอ
รอบนี้จำนวนหมัดจำนวนหมัดจะเหลืออ่าพี่จะชกเกียร์แค่สิบสองหมัด
โอ้โห
อ่ะ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
เกียร์มา ฮิวยังฮิวเต็มยังฮิวเต็มยัง
หิวแล้วพี่
พี่เกียร์ไม่ได้เปิดใช่ไหม
หนึ่งไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดผมว่าเกียร์ไม่ได้เปิดหนึ่ง เพราะว่าผมดูอยู่อ่ามักกะบอกตอนแรกอ่ะถ้าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลกันอ่ะมักกะบอกน่าจะชนะแล้วเมื่อกี้แต่ว่าดันไปโดนเกียร์มันสวนคืนไหลที่แบบว่ามันได้ฟรีห้าหมัดหกหมัดเนี่ย
หมัด พี่เกียร์ทำผมฟรีจัดเลย
สอง สามสี่ ห้าหก หกแล้ว
โอ้โหพี่เฉินต้องโดดละ
เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด
มันต่อยไม่โดนเลยเว้ยคนดูต่อยยากมากเลยพี่เกียร์ พี่เกียร์หาตัวจับต่อย
มา
โดดทีนะ
ยากจัด
โดนแล้วโดนแล้วอ่ามาหนึ่ง สองสาม
พี่เกียร์จับตัวต่อยยากมากผมบอกเลย
เป็นยังไงก็ชนะนะเว้ยมักกะวาว อุ้ยเอาแล้วบวกเยอะอุ้ยบวกเยอะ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 แตกอยู่มักกะวาวบวกอยู่บวกเกือบสิบหมัดเอาแล้วงานคิดแล้วตอนนี้บวกเกือบสิบหมัดยังบวกอยู่อย่างเยอะบวกอยู่อย่างเยอะแล้วเกียร์เริ่มเสียเปรียบยังไง บวกเยอะบวกเกือบสิบหมัดโดนแตกคืนหรือเปล่าบวกคืนอยู่เดี๋ยวจะแคนเซิลแล้วเกียร์กลับบวกคืนเกียร์พยายามบวกคืนบวกคืนได้ไหม แลกอยู่มักกะวาวได้เปรียบมักกะวาวได้เปรียบแต่โดนคืนโดนคืนกำไรกำไรเริ่มขาดทุนเริ่มขาดทุนแลกอยู่แลกอยู่มังกรไม่ได้ต่อยเลยมังกรเริ่มเซ็งไม่ได้ต่อยแล้วอย่างนี้ยังไงแลกอยู่มังกรเริ่มขาดทุนยับไม่ได้ต่อยไม่ได้ต่อยแล้วแล้วส่วนคือมังกรได้อยู่แล้วไปมาแตกกอแตกไหมกอแตกไหมจะกอแตกรอบเริ่มเซอยู่อะไรตอนนี้มันจะเริ่มกลับมาได้เปรียบได้อยู่เกียร์แรก
โอ้โห
ร้อย
ย่า
อุ้ยเฮีย
เหลือกี่บาทดูขอดูเหลือกี่บาท
โอ้ ย
สองได้มั้งเนี่ย
หนึ่ง สองโอ้โห
โอ้โหแม่ง
ไอ้เหี้ยสองบาท
พี่เกียร์ตึงเกินไปอ่ะ
เออสองบาท
เกียร์ตึงเกินอ่ะพี่ไม่แผ่วเลยอ่ะ
เนี่ย
พี่ไม่แผ่ว
แต่มันก็บอก
พี่ไม่แผ่วให้ผมเลยอ่ะผมโคตรเต็มที่เลย
มันก็บอกต่อยมันก็บอกต่อยเป็นนี่มันก็บอกมันก็บอกต่อยเป็นด้วยเหรอมาแบบว่าแสดงว่าต่อยมาก่อนเหรอใช้กอดแตกใช้อะไรเป็นด้วย
มัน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 พอต่อยได้พี่มันไม่เชิงต่อยเป็นหรอกเมื่อกี้ผมพี่เชื่อไหมผมกะจะไม่ได้ขี้ขวานะแต่ผมทำไม่ได้จริงๆอ่ะผมต้องแบบขี้ขวาใส่พี่เกียร์เลยอ่ะโอ้โหเหลือสองหมัดเองอ่ะ
ทำไมอ่ะคลิกคลิกขวามันคือยังไงผมอยากรู้
ขี้ขวาคือมันมันอารมณ์เหมือนแบบมันล็อกไหมพี่เนาะพี่เกียร์เนาะ อารมณ์มันจะเหมือนแบบ
มันล็อกพี่มันล็อก
มันล็อกเลยอ่ะล็อกคือตามหมัดเลย
คือเหมือนเป็นตัวช่วยในการต่อยนะครับเหมือนเป็นตัวช่วยในการต่อย
ประมาณนั้นพี่ประมาณนั้นคือแบบ
มันทำให้ต่อยดีมันทำให้ต่อยไม่หลุดเฉยๆมันไม่ต้องมันไม่ต้อง
อืมมันอยู่ที่มุมนะครับ โอ้ พี่พี่ไม่แผ่วให้ผมเลยอะ
อุ้ย อุ้ยสองบาทปะก็วาว
ผม ผมขอร้องได้ไง where where is where where ขออนุญาตแปลตรงตัวภาษาไทยเลยกันนะครับผมไหนไหนก็ไหนไหนผมขอร้องครับพี่เฉิน
ได้มามามาต่อยผมมาต่อยผมมาได้
โอ้โหพี่เกียร์คือตึงเกินไปอ่ะ
ถ้ามาก็บอกต่อยผมชนะแน่ถ้ามาก็บอกต่อยผมชนะชัวร์ confirm
มาพี่ โอ้โหมือสั่นแบบแขนสั่นไม้สั่นหมด
มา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  อ่ะ
เอาละเว้ย เอาละฮะตอนนี้นะเฉินห้าวหนานต่อยกับมักกะบอกเราซื้อมักกะว่าก็แตกสาวไปสาวไปเฉินบอกว่าไม่ยอมกูสาวอะทำไมอะมึงสาวกูก็สาวอะสาวไปเอาละฮะก็แตกได้ไหมเฉินบอกหมัดช้าก็กูก็มีมักกะว่าเหมือนจะแพ้หมัดช้าเฉินเซไปนิดนึงเอาละฮะมักกะว่าฮะเซไปฮะโดนยาวๆฮะตอนนี้ยาวๆฮะเฉินพยายามจับจังหวะจับจังหวะเลี้ยงอยู่ฮะเลี้ยงหลัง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 ฮะเฉินห้าวหนาน เฉินห้าวหนานเลี้ยงฮะหมัดช้าสุดๆฮะมักกะว่าบอกแพ้ทางครับพี่เฉินห้าวหนานบอกกูว่าก่อแตกเป็นทำไมดูดูกูต่อยแต่จังหวะเดียวได้ทำไมมามายังไงเฉินห้าวหนานพิงอยู่พิงอยู่ เกาะแตกไปทีเกาะไปไปทีปั๊มต่อยต่อย ต่อยไปทีต่อยต่อยต่อยยังไงยังไงใส่ใส่ แพ้ไปกี่หมัดเนี่ย
เหลือยี่สิบสี่พี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ยเหี้ยเหลือตั้งเก้าบาทเลยแต่พูดเหมือนเหลือน้อย
กินใจอ่ะพี่ พี่เกียร์โหดเกินไปถ้าหนึ่งหนึ่งนี่ผมสักสามสิบบินนี่ผมแพ้สิบศูนย์เลยอ่ะ ขอโอกาสแน่เด้อ
มันก็บอกต่อยเป็นนี่มันก็บอกต่อยเป็นนี่ต่อยอย่างโหดเลย
โอ้โหตัวยังโหดพี่
เป็นแต่เป็นพี่ต่อยเป็น
ผมผมก็ผมมัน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 ต่อยได้อะพี่มันไม่ใช่ต่อยเป็นหมาละล่างแรกเจนหนึ่ง
มา
เออพี่
ปากกระบอกมา
เชี่ย
damage เออใช่ damage พี่ต้องเป็นตัวผู้หญิงไม่ก็ผู้ชายปกติ
มา
พี่เฉินเจนหนึ่ง
damage พี่เบากว่าพี่
พี่ชุบมาหน่อยพี่
รีไวรีไวรีไวให้หน่อยรีไวให้หน่อยเกียร์
ให้พี่เกียร์จะสอนรามสอนรามอ่ะสอนรามมาโหด
damage บัตรพี่เบากว่าเพราะเป็น เอ็ม อี ซี
มาไม่ได้มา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 เฮ้ยแต่มันก็ต่อยเป็น
เป็นเป็นเลย
ต่อยดิมันต่อยอย่างโหดเลยสัตว์
โอ้โห
นะพี่
พี่ พอพี่ชมนะพี่โหพี่
ว่าไง
แพ้ช้า
พอพี่พอพี่ชมแล้วผมจะเหลือง
อ่ะ
เอาแล้วฮะตอนนี้ใครจะใส่ก่อนมักกะวาวเหมือนจะหลุดนะฮะพี่เฉินบอกว่ายังไงเกาะแตกให้ดูนี่นี่นี่สามเหลี่ยมมาเรียบร้อยมักกะวาว พี่เฉินฮะพี่เฉินฮะเหมือนจะเสียเปรียบฮะสองสามหมัดโดยประมาณเอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะเหมือนจะเสียเปรียบฮะพี่เฉิน ถอนได้ไหมถอนได้ไหมถอนได้แค่สองหมัดฮะ ถอนยาวเลยฮะยาวเลยฮะสำหรับมักกะวาว ยาวฮะตอนนี้เอามาก็จะพยายามก่อแตกเจอพี่เฉินหมัดช้าไปฮะ โอ้ยาวไหมฮะพี่เฉิน
อุ้ย
ไหนเยอะละไหนเยอะละไหนเยอะละ
พี่พี่เกียร์เช็คพี่เกียร์เช็คพี่เฉินดู
เยอะละ
หนึ่ง
ไอ้
ไอ้เหี้ยสองบาทไอ้สัตว์
สองหมัด
เกือบตาย อ่าเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมต่อยพี่เฉินเยอะอยู่นะ รวมผมเลยสี่เลย
ไม่ไม่ไม่มันเป็นมันเป็นจังหวะไอ้นี่
เฮ้ยเกิดแล้วมึงเกือบได้เสียแล้วมึง
เสียเสียพี่เกียร์ได้เสียพี่เกียร์ได้นะแต่เสียพี่เฉินไม่ได้ว่ะเอาตรงเลย
ถ้ามึงเสียถ้ามึงเสียพี่มึงโดนแน่
เสียใครก็ได้แต่ไม่ใช่เสียพี่เฉินนะตอนเนี้ย จริงพี่เอาผมเกินหน่อยพี่
ใครใครต่อยแพ้กูมึงพิจารณาตัวเองเลยกูบอกให้
พี่เอาผมเกินหน่อยครับพี่เกียร์
อะไรเกิดไหมเกิดปะ
ก็เออพี่เฉินก็ฝาก
มาเลยฮิวเต็มสามบินเลยใครแต่สามก่อนมาเลย
โอเคมา
อ่ามาเลย
เอาอะ
อันนี้นับหนึ่งยัง
เดี๋ยวมาเลย
นับดินับหนึ่งสองเนี่ยสามเนี่ย
สิ่งศักดิ์ศรีไว้คนดู
พอนะหมัดพอๆนะตอนนี้ เอานะเลี้ยงฮะพี่เฉินบอกเลี้ยง เลี้ยงฮะ โอ้โห ก็แต่จังหวะเดียวสวนไปฮะทำให้ดูว่ากูทำเป็นนะ ไม่หมูนะหัวหน้าแก๊งกู แต่หมูนะฮะตอนนี้หมูนะฮะเมาฮะเมาเมา เมาจัดนะเมื่อกี้ โอ้เอาคืนบ้างฮะ โอ้เอาคืนบ้างฮะ โอ้ พอได้เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้เยอะอยู่ฮะเยอะอยู่ฮะ โอ้ติดเสานิดหน่อยฮะ
อ้า เฮ้ ดูทรงแล้วเหลือหมัดเดียวแล้วน่ะ
หัวที่ไหนก็
พี่ พี่ <laughs> พี่ชัน ผมรู้ผมรู้ ผมรู้ พี่ อ้าว
โอ้โห
พี่พี่พี่เกียร์โชว์หมัดไปพี่เกียร์โชว์หมัดไป
หนึ่งสอง
โอ้ยเอ
สองเหมือนเดิมฮะ
ไอ้
้ย
อ่ะอันนี้อันนี้ถือว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หรือสองศูนย์พี่เกียร์อย่างเงี้ย
หนึ่งศูนย์เนี่ยหนึ่งศูนย์เนี่ย
หนึ่งศูนย์นะโอเค
ศูนย์หนึ่งศูนย์มาดิมาดิ
ว่าแล้วเกือบตาย เอา
เอ้ยแต่ซื้อไปซื้อมาอะไรว่าไง
เอางี้พี่เฉิน ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผมชนะพี่
อ่ะ
พี่ต้องรับผมเป็นศิษย์
โอ้ย มึงจะรักกูยับขนาดนี้กูจะเป็นสิกอีกกูต่อยให้เป็น
ผมจะ ผมผมจะเป็นศิษย์ลูกพี่
โอ้สอนมาไอ้เกียร์สอนมาต้องเป็น
ต่อให้ผมต่อให้ผมตายผมก็ต้องยอม
นี่มึงต้องเป็นลูกศิษย์ไอ้เกียร์ด้วยเกียร์สอนพี่มา
แลกด้วยเลือด
มาดิ
นะฮะจังหวะนี้ฮะเป็นจังหวะที่
เฮ้ย
อ้าวไม่ได้ฮิวเหรอ
จบนะ จบแล้วจบแล้ว เจอสามหมัดหลุมอะไรเป็นไง
เลือดไม่เต็มเหรอ
ไม่เจ็บแล้วจะเริ่มฮิวมันเริ่มฮิว
พี่เต็มแล้วต้องเลือดร้อยพี่
เริ่มฮิว อะไรมักก็บอกอย่ามางงไงดิเราฮิวด้วยดิ
เอาจริงเหรอผมไม่ได้รีเลือดเหรอเมื่อกี้ผมไม่ได้รีเลือดเหรอ อ่ะอ่ะเมื่อกี้ถือว่าถือว่ากี้โยคะพี่
อ่าโมคะโมคะ
โยคะ มามา
อะไร
อ่ะ สู้
เอาอย่าเมาอย่าเมา อย่าเมาอย่าเมาอย่าเมา เอออย่าเมา
ยังโอ้ motherfucker
สองศูนย์ไปดิ
สองศูนย์ไปดิแกรีเลือดผมพี่
เย้โดนฟรีเยอะไปหน่อยกู
โอเค
ฮิว
ยี่สิบ
ออนเล่นกูรัวๆเลย
ฮิวยัง
ผม
เบา
ฮิวยัง
ยี่สิบพี่ผมยี่สิบ
บัตรเลยกูอยู่แล้วอยู่แล้ว
ยี่สิบเองผมตอนนี้ พี่เกียร์
ฮิวยังอ่ะ
ยี่โอเคเต็มแล้วครับ
ยังยังยังอ่ามา
โอเคพี่เต็มแล้วเต็มแล้ว ดูไว้เว้ยดูไว้เว้ย ดูไว้ ดูไว้ฟอร์วัดที่มาเรากระจัดมึงดูกษัตริย์ไม่มีใครคุมเอาเอา เอาเอา เอาเอา
ปัดสองต้องช้ากว่านี้พี่
เอา
เออ
มือขวาชักปืนมือดักอ่อนๆให้น้องไม่ใช่สนับ น่าแต่สรุปตัวสุดท้ายและท้ายสุดอะยังไงอะผมก็ต้องบินไปโคราชและผมก็ต้องตามไปต่อที่เชียงราย เพราะว่าตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าพี่ไม่สบายแต่ผมบอกพี่ไปแล้วว่าผมโอเคมากเห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายแต่เขากับเขาเป็นไงบ้างเห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควาย อ่า มันเลยกลายเป็นบทเพลงที่ว่า
มันมาเลย
บินมาโคราชแล้วตามไปต่อที่เจียงไฮ้ตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเคมาก
มายาวเลยตอนนี้ ปากดีอ๋อ
เห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไงบ้างเห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควาย Let's go พูดอะไรไม่ฟังจะพูดอีกครั้งก็แบบเดิมเธอแค่พูดว่าเธอจะไปแต่ว่าสุดท้ายก็แบบเดิมใช้ชีวิตตั้งนานไม่เคยจะแค่ที่แบบเธอตอนนี้เธอกำลังจะไปไม่เคยจะแค่พูดแบบเธอผมกับพลวันวันก็ได้แต่แอบเติมตอนนี้เธอกำลังจะไปแต่ผมก็ได้แต่แอบเพอแล้วมันคงไม่รู้ดูคงไม่ชอบมันแบบเดิมเราใช้ชีวิตกันมาตั้งนานไม่เคยจะใครที่แบบเธอ พี่คิดดูผมต่อยกับพี่ทั้งต่อยทั้งร้องแต่ผมก็สู้ต่อให้ผมตายผมก็สู้ใจพี่ใจแลก
มาดิ
ใจ เหมือนกับมีแค่ใจ จะเอาอะไรสู้เขา เงาหัวเงายังมองไม่เห็น ตาตึกตึกตาตึกตึก
ตาย
คนทั้งคน
ตายมันจะตายมันจะตาย
ตาย
ทิ้งกันลงคอเลยเลย เธอจ้าเธออย่าพึ่งทิ้งไป เอ้า
ร้องเหรอร้อง
พี่ทำไมเขาไม่เซเลยอ่ะ
ร้องเหรอ
พี่เกียร์พี่เฉินไม่เซเลยอ่ะ
ร้องเพลงหรอ ร้องเพลงหรอ
ร้องเหรอ
ร้องเพลงนี่ไง
พี่ พี่เฉินไม่เซเลยนะวะ
มาแล้วเว้ยร้องเพลงมันต้องแพ้เว้ยน้อง
อ่าเดี๋ยวผมจะให้พี่
มาดิร้องเพลงดิถ้าร้องเพลงแพ้ด้วยมาดิ
เดี๋ยวผมจะให้พี่อีกบทเพลงหนึ่งเอาสามศูนย์แล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรอะไรสองหนึ่ง
อ่าโอเคได้ มา
มาดิ
ยังยังโอมยังโอมยังโอม
Y U N G W O H M อ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้ละผมรู้ละ ผมต้องเปิดเอา ผมรู้ละผมมีวิธีทางชนะได้ละผมต้องเปิด auto
อยากชนะเหรอ
Real stick with real พี่พี่เคยได้ยินรู้จักคำว่าคนตายไหม ของจริงก็คือของจริงส่วนของปลอมก็คือของปลอมผมเลยอยากจะบอกพี่ว่า real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวถ้าไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาดีพวกกูมา เอ ดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเคียแม่ง try the hate real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวถ้าไม่ใช่เพื่อน already dead มึงก็รู้เวลาดีพวกกูมา เอ ดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเคียแม่ง try the hate Yeah, we live every day for the family ถ้าเงินมันเหลือกูทำ charity ใช้ชีวิตอย่างกับแฟนตาซี Lady do shoot on my enemy สิมาร้อนได้ยิน my melody มันสามารถแล้วมันออกมาจาก memory นี่ยังโอมแล้วไม่ใช่เคนเนลี่ตัวแต่ลำคิดกูอยู่เป็น legacy วาย บี is my G เจอ วาย จี มันได้ตายดีบอกไดมอนด์เช็ค ดี เอ็ม บอกเธอไม่ต้องชักถึงมีเมน yeah เอ ดี แกง บี เค บี แกง yeah respect my gang please don't fuck with my man กูไม่อยากต้องร้ายกับใครแต่มากวนตีนในมือเดินกลับไปแต่เพื่อพี่จะฟังมึงต้องเห็นกับตามึงมีเท่าไรมึงจัดมาแต่กูไม่ได้ละทิ้งศรัทธาและกูเป็นศรัทธากูยังประเทศไทยเปลี่ยนไปประชาธิปไตยกูกลับมาโอ้เย่
โอ้ยมารัวเลย นี่มึงท่องทั้งวันปะเนี่ย
สรุปก็คือว่าประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแปลเป็นภาษาเอ้า ไอสัตว์เอ้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันแปลเป็นภาษาไทยมันแปลว่าผมรักพี่เฉินและผมรักทุกคนในดูไว้
แรป
แค่นั้น
โอ
อ่าอันนี้คือแบบว่าคำสั้นๆอ่า
จริงใช้ได้ใช้ได้แจ๋วแจ๋วแจ๋วว่าต่อยที่ไปด้วยอ่ะ
อ่า แต่
หมัดแลบหมัดแลบ
เออพอเจอบัตรเร็วบัตรช้ายิ่งยิ่งแรปแม่งยิ่งแรปยิ่งยิ่งต่อยกูรัวเลยสัตว์
เขาเรียก หมัด
หมดเวลา
แรปเพราะว่ารักอ่า
หมดแล้ว
ยิ่งแรปยิ่งต่อยกูรวยสัตว์ตอนไม่แรปมันต่อยกูยังพอมีจังหวะไอ้เหี้ย
มันพูดไปเรื่อยอะพี่ผมบอกให้
ไม่ไม่ไม่รักก็แปลว่าแรป
แม่งพูดไปเรื่อยอะ
สรุปก็คือกุชชี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
เนี่ยดูมันมัน
ยายา
เนี่ยพี่ยิ่งพูดมันยิ่งใส่อะดูดิ
เช็คดีเอ็ม เนี่ยมึงทักเข้ามากูไม่เห็น
มาเด็กร้องเหรอ
มึงไม่เห็นมันต้องกว่ามิสเตอร์โพมาจับ พี่ผมยังเลือดผมพี่เลือดพี่
ร้องเหรอร้องเหรอ
พี่เลือดเลือด
หิวแล้วหิวแล้ว
ร้องเลือดเลือดเหรอ ร้อง
คาดเข็มขัดให้แน่นได้เวลาต้องลดต้องแล่นกูจีเบลที่ได้จำเอาไว้ว่ามันไม่ได้ง่ายกูก็ไม่อยากจะเชื่อกูทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะ
ต่อยเหี้ยกูตายไวไว้ต่อย
คือผมต่อยอาเฉินผมต่อยอาเฉินได้
กูลืมคิวดีกว่า
กูไม่เคยรีบมันจะมีจุดยืนมันกูเคยแล้วมันจะเหมือนเดิมกูไปจำเผื่อใจกูจะทำเหมือนเดิมกูไปทำเผื่อใครกูจะทำเหมือนเดิม
แล้วก็เจอประเทศ
เจอกันพี่เจอกันครับ
ไปดิไปดิ
พี่จะเข้าประเทศเหรอไม่ซ้อมเหรอวันเนี้ย
กูไปซ้อมแล้วไปซ้อมแล้วมึงไปซ้อมอีกเดียวไป
โอเคพี่
รอซ้อมอยู่ไป
แต่ยังไงก็ตาม
ไปแล้วเจอกัน
พี่อย่าลืมนะผมเป็นลูกศิษย์ด้วย
ที่ต่อยกูขนาดนี้ใจกูรับรู้สิ่งที่กูต่อยไม่เป็น
โอเคไม่เป็นไรพี่
ได้ไปเจอกันในประเทศ
เจอกันครับเจอกันครับพี่เจมส์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ เอาสักกูเหนื่อยเลยยัดแค่